โครงการประชาสัมพันธ์งานประกันสังคมสู่ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ รุ่นที่ หนึ่ง ค่ะ ที่ศูนย์การเรียนรู้ดนตรีนาฏศิลป์ท้องถิ่นเทศบาลเมืองหัวหินเลขที่ ยี่สิบเก้าทับหกสิบแปด ซอยหมู่บ้านเขาน้อย ตำบลหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางทิพวรรณสุทัศน์ประธานศูนย์การเรียนรู้ดนตรีนาฏศิลป์ท้องถิ่นเทศบาลเมืองหัวหินนำนางรำจิตอาสาในเครือข่ายแรงงานนอกระบบจำนวน ห้าสิบ คน ร่วมอบรมในโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ งานประกันสังคมสู่ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้รับเกียรติจากนางสาวเพลินจิตบุญเขียว หัวหน้าสำนักงานประกันสังคมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาขาหัวหิน เป็นประธานเปิดโครงการ มีนายปีชาแผ่นคำนักวิชาการแรงงานชำนาญการ นายสมนึกพรหมทิพย์นักวิชาการประกันสังคม สี่ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาขาหัวหินนางรสสุคนเลื่อนศักดิ์พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษรักษาการผู้อำนวยการกองการแพทย์เทศบาลเมืองหัวหิน และนายพินิจศรีจันทร์ประธานเครือข่ายชุมชนบ้านม้าร้อง เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในสี่หัวข้อดังนี้ การส่งเสริมสุขภาพให้กับชุมชน การได้รับผลประโยชน์จากมาตรา สี่สิบ ต่อชุมชน การส่งเสริมและสร้างวินัยในการออมมาตรา สี่สิบ และการให้ความรู้หลักประกันสังคมและสิทธิประโยชน์มาตรา สี่สิบ จัดอบรม สอง รุ่น รุ่นที่ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รุ่นที่ สอง วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเพลินจิตบุญเขียวหัวหน้าสำนักงานประกันสังคมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาขาหัวหินกล่าวว่า โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานประกันสังคมให้กับผู้ประกันตนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานประกันสังคมให้กับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่อำเภอหัวหิน วัตถุประสงค์โครงการเพื่อสร้างการรับรู้ความรู้ความเข้าใจสิทธิประโยชน์การให้ความคุ้มครองผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ สร้างเครือข่ายมาตรา สี่สิบ ให้เพิ่มมากขึ้น จะได้รู้ว่ามาตรา สี่สิบ มีความคุ้มครองอะไรให้กับผู้ประกอบอาชีพอิสระลดหลั่นกันไปตามเงินสมทบที่จัดเก็บ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตในเรื่องของสุขอนามัย ในเรื่องของการส่งเสริมวินัยการเงินการออม เพื่อที่จะสร้างความสุขทางด้านร่างกายจิตใจสภาวะทางอารมณ์ประโยชน์ที่ผู้เข้าร่วมโครงการจะได้รับคือ สร้างความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของมาตรา สี่สิบ จะได้มีความรู้สึกว่าการที่เราส่งเงินสมทบไปทุกเดือน มีความหมายมีความสำคัญสำหรับผู้ประกันตนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ปัจจุบันมีแรงงานนอกระบบอยู่ในทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทย จึงถือเป็นประโยชน์สูงสุดในการรับความรู้ในโครงการ
สวัสดีค่ะ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่า
วันนี้นะคะเราสำนักงานประกันสังคมนะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาขาหัวหินค่ะได้มีความยินดีนะคะที่จะมาจัดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมนะคะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานประกันสังคม
สุดๆทั้งนั้นเลยค่ะ แอบมองแอบถ่ายวิดีโอไว้ ทุกๆคนอ่ะไล่รำได้แบบงดงามอะค่ะแล้วรำไปด้วยหัวใจ นะคะเพราะว่าเรา อยู่ในบ้านพ่อนะคะก็อันนั้นกว่าจะฝึห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ให้กับผู้ประกันตนนะคะประจำปี สองพัน กว่าจะได้เนาะ
ในครั้งนี้นะคะเราจัดเป็นรุ่นที่ห้านะคะ
ค่ะ ในเรื่องของอาหารค่ะหลาย ๆคนก็บอกว่าเอ๊ะ
รุ่นที่ห้าก็มาจัดที่หัวหินศูนย์การเรียนรู้นะคะของคุณครูติ๋วนะคะ
ทำไมเดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นน่ะ เป็นโรคอะไรกันเยอะคะ
แล้วก็วัตถุประสงค์นะคะของโครงการนะคะ
ฮะ อ้วน
อันที่หนึ่งเลยนะคะก็คือเพื่อสร้างการรับรู้
เด็กวัยรุ่น เดี๋ยวนี้เป็นโรคอะไรเยอะเป็นค่ะ
นะคะนะคะในเรื่องของ
อันที่สองคะ
ความรู้ความเข้าใจนะคะสิทธิประโยชน์การให้ความคุ้มครองผู้ประกันตนมาตราสี่สิบนะคะ
โรคความดัน แล้วความดันน่ะมันตามมาด้วยโรคอะไรคะได้ยินคำว่าสโตรกไหม
แล้วก็สร้างเครือข่ายมาตราสี่สิบให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ เราจะได้รู้ว่า
อ่าเขาเรียกว่าโรคหลอดเลือดสมอง
มสี่สิบของเราเนี่ยมีความคุ้มครองอะไรนะคะให้กับท่านผู้ประกอบอาชีพอิสระนะคะซึ่งก็ลดหลั่นลงไปตาม
ถามว่าทำไมโรคหลอดเลือดสมอง และโรคมะเร็งทำไมวัยรุ่นเป็นกันเยอะ
เงินสมทบที่จัดเก็บนะคะ อันที่สองนะคะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ พัฒนาคุณภาพชีวิตในที่นี้เนี่ยนะคะในเรื่องของสุขอนามัยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมวินัยการเงินการออมนะคะ
มันมันรวมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนแต่
เพื่อที่จะสร้างความสุขนะคะทางด้านร่างกายจิตใจนะคะแล้วก็สภาวะทางอารมณ์ด้วยนะคะ
มันก็ยังไม่มีข้อสรุปเนอะว่า มันเกิดจากอะไรแต่รู้แต่ว่าโรคหลอดเลือดสมองอ่ะ
อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์นะคะ
วัยรุ่นตายกันเยอะมาก
ประโยชน์ที่จะได้รับนะคะจากโครงการนี้อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าเราสร้างความรู้ความเข้าใจ
อืมวัยรุ่นตายกันเยอะมากไม่ใช่แบบคนอายุเยอะๆเสีย
เราก็จะได้รับความรู้ความเข้าใจ
ไม่ใช่คนที่มีแบบคือคนที่มีรอยโรคอยู่แล้วเช่นโรคความดันอย่างเงี้ย
เพิ่มมากขึ้นนะคะในเรื่องของมาตราสี่สิบ
มันเสี่ยงอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
นะคะพอได้รับความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นเนี่ย
แต่ว่า แต่ว่าพวกวัยรุ่นอ่ะทำไมถึงเป็นกันเร็วอ่ะ
เราก็จะได้มีความรู้สึกว่าเอ้ยเงินสมทบที่เราส่งไปทุกเดือนทุกเดือนนะคะมีความหมายสำหรับท่านนะคะในทุกๆการส่ง
ทำไมวัยรุ่นอ่ะถึงเป็นพวกมะเร็งกันเยอะจังเลย อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นโรคติดต่อที่ไม่เรื้อรังแต่ทำไมถึงเป็นอย่างมะเร็งอะค่ะคนที่
นะคะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ในเบื้องต้นนะคะแล้วก็ทำให้คุณภาพร่างกายคุณภาพชีวิตของเราดีมากขึ้นด้วยค่ะ
มีกรรมพันธุ์เป็นเช่น
ก็ยังไงขอฝากโครงการดีๆอย่างนี้นะคะไปทุกๆปีนะคะแล้วเราก็โฟกัสไปที่มสี่สิบ
ปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยหรือพ่อแม่เป็นอ่ะก็มีโอกาสเป็นร้อยละห้าสิบเลย
นะคะซึ่งเป็น
พันธุกรรมเป็นอันดับหนึ่งเนาะ
แรงงานนอกระบบซึ่งมีอยู่จำนวนมากเลยนะคะของ
แต่ว่าพฤติกรรมการกินก็เป็นอันดับ
จังหวัดนะคะขอบคุณมากค่ะ
สอง